ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพ พระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะ เจริญพรท่านผู้ฟังนะ ก็กลับมาพบกันเจอกันเมื่อวานนี้ที่วัดสวรรคารามมีเทศมหาชาติ นะมีการ เรียกว่ารับฟังเนี่ยได้อรรถรสที่หลากหลาย พระท่านพระใหม่ นะท่านก็พยายามแสดงธรรม ในแบบที่ ท่านถนัด แล้วก็พอจะทำได้ นะถ้าหากว่าคนที่ชอบฟังเทศน์นี่ก็ คิดว่า อาจจะไม่ดีพอเสียงอาจจะไม่ใสพอ ไม่เหมือนพระนักเทศน์ทั่วไป แต่สิ่งที่เราได้มองเห็นโยม หรือที่ได้รับฟังเนี่ย นั่นหมายถึงความสามารถของพระคุณเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ที่ท่านตั้งใจแล้วก็เพียรพยายาม ที่จะทำให้ออกมาดีที่สุด นะ ท่านเพียรพยายามที่จะทำให้ออกมาดีที่สุดด้วยความตั้งใจของท่านทั้งหลายทั้งปวงเองตลอดจนถึงสามเณร นะมีความตั้งใจ ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะผ่านการแสดงธรรมในแต่ละกัน แล้วก็เชื่อว่าหลากหลายวัดเนี่ย ก็คงทำอย่างนั้นเหมือนกัน เนี่ยเว้นแต่แต่ว่าวัดใดที่มีสมภารเจ้าวัดเป็นพระนักเทศน์ นะ เสียงดี ก็จะมีลีลาที่แตกต่างออกไป ถึงอย่างไรก็อนุโมทนากับทุกๆท่านแล้วกันที่ได้มีส่วนร่วมเนาะ ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างเมื่อวานอย่างที่บอกว่าเรื่องของการเทศมหาชาติเนี่ยหลายที่ก็จัดอยู่บางที่ก็นู่นเลยออกพรรษา แต่อย่างน้อยมันก็คือการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างที่บอกว่าการเทศมหาชาติมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โยม ตั้งแต่กรุงสุโขทัย อยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์เนี่ยสืบเนื่องมา โดยเฉพาะชาวจังหวัดสุโขทัยเนี่ย ต้องใส่ใจเป็นพิเศษโยม นะเพราะถือว่าเป็นเหมือนต้นตำรับ นะของการเทศมหาชาติ นะก็จะมีเทศแบบธรรมวัตรก็มีแบบโคสัปปมานิกา นะมีความหลากหลายเป็นท่วงทำนองที่แตกต่างกันออกไป นะที่แต่ละที่แต่ละแห่งก็จะมีเรียกแตกต่างกันในช่วงของการทำบุญนะศาสตร์เดือนสิบ ที่แตกต่างไปแต่ก็ผ่านพ้นไปละ มาเช้านี้คติธรรมที่จะหยิบยกให้ญาติโยมได้ฟัง ลองฟังดูแล้วกันว่าจะถูกอกถูกใจไหม แต่ถ้าฟังแล้วไม่ถูกใจก็ต้องฟังอยู่ดีโยม นะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ต้องฟัง อยู่เหมือนเดิม นะเมื่อวานนี้พูดรายการจบมีโยมโทรหา เหมือนบอกว่าอยู่แถวไหนคลองกระจงหรือไหนเนี่ย บอกว่าฟังทุกวันเลย นะฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตของสวทสุโขทัย ทุกวัน มาคติธรรมเช้านี้ที่บอกว่า จะหยิบยกให้กับญาติโยมได้ฟังเนี่ย เป็นคติธรรมของ หลวงปู่จื้อ พันธมุตโต นะท่านกล่าวว่า อาวุธที่ฆ่ามิตร คือวาจา ส่วนอาวุธที่สร้างมิตรคือน้ำใจ อาวุธที่ไม่เคยทำร้ายใครคือเมตตา นะท่านให้ความหมายของคำว่าอาวุธนะ นะฟังอาจจะดูแปลกสักนิด แต่ก็สามารถที่จะหยิบยก ขึ้นมากล่าว เพื่ออธิบายขยายความ ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังได้ บอกอาวุธที่ฆ่ามิตรคือวาจา โอ้สำคัญเลยอยู่นะ บอกอาวุธที่ฆ่ามิตรคือวาจา ทำไมจึงกล่าวอย่างนั้น ถ้าถามอาตมาหรือถามความคิดของอาตมาเนี่ย ปากพาซวยโยม <laughs> คำว่าวาจาเนี่ยที่เป็นอาวุธที่ฆ่ามิตรเนี่ยก็คือ บางทีบางครั้งเนี่ยบางสิ่งบางอย่าง โยม มันน่ากลัวด้วยคำพูดนะ โยมเชื่อไหมอาตมานี่เคยในสมัยอดีตนะ เมื่อนานแสนนาน เคยมีปัญหาความทุกข์ในใจ โยม เคยมีปัญหาความทุกข์ในใจที่ยากจะบอกให้ใครได้รับรู้ได้โยม สมัยก่อนนานแสนนาน เคยมีความทุกข์ในใจที่ บอกให้ใครรับรู้ก็ไม่ได้ ในบางอย่าง มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ โยมพอมีคนเข้ามาอาสา ที่จะ แบ่งเบา ความทุกข์ ที่อยู่ในใจเรา โยมเชื่อไหมคนที่เข้ามาแบ่งเบาภาระความทุกข์ในใจเราเป็นคนที่น่านับถือที่สุดโยม นะเป็นคนที่น่านับถือที่สุดแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ ที่น่ายกย่องน่าศรัทธา วันหนึ่งผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านเจออาตมานะ เสร็จแล้วท่านมองออกว่าอาตมากำลังมีความทุกข์โยม ผู้ใหญ่ท่านนี้เนี่ย ต้องการจะช่วยอาตมานะก็เลยนั่งคุยกับอาตมานั่งกับพื้นเนี่ย คุยกัน นะ เสร็จแล้วเนี่ย โยม ท่านเนี่ยเรียกอาตมาแล้วก็ ในขณะที่ท่านนั่งเก้าอี้อาตมานั่งกับพื้นเนี่ยเนาะ โยม ผู้ใหญ่ท่านนี้เนี่ย ถึงขนาดว่า มองเราเป็นลูกโยม นะ เรียกเราเข้าไปใกล้พอเราเข้าไปใกล้เนี่ยโอ้โหโยม ท่านโอบกอดเรา ด้วยความห่วงใย ท่านรับรู้เรื่องราวเนี่ยความรู้สึก นะ ความรู้สึกของท่านที่มี มีให้กับเรา เรารู้สึกดีมากเลยโยม ที่ยามที่เรามีปัญหามีความทุกข์เนี่ยมีคนคนหนึ่งที่แสดงความรู้สึกว่าเป็นห่วงเรา ถึงขนาดว่า นะเรา โอบกอดเราอะโอบไหล่ เรานั่งข้างล่างท่านนั่งข้างบนนะเนาะ ก็สูงกว่าเราหน่อย โยมเชื่อไหมว่า ผู้ใหญ่ท่านนั้นถึงกับร้องไห้ โยม คือในขณะที่โอบกอดเราเนี่ยเรารู้เลยว่าน้ำตาของท่านเนี่ย หยดลงใส่หลังเรา โยม หยดลงใส่หลังเรา แล้วก็พูดกับเราด้วยประโยคหนึ่งว่า มีความทุกข์อะไร มีปัญหาอะไร เล่าให้ฟังได้ไหม แล้วขอให้เชื่อใจ ให้คิดเสียว่า ผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพ่อของเรา โยม ขออนุญาตนะ โอ้โยม ในยามที่กำลังมีความทุกข์อยู่ณเวลานั้นเนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวหรือ นะจิตที่ประกอบด้วยเมตตา ในเวลานั้นเนี่ย ความทุกข์เนี่ยเหมือนมันจะ ลดระดับลง แล้วด้วยสำคัญว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ย ท่านร้องไห้อยู่ โอ้อาตมาไม่เคยเห็นใคร ที่จะสนใจและใส่ใจเราได้ดีขนาดนั้น โยม ร้องไห้แล้วก็บอกว่าให้มองว่า เขาเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อของอาตมา คนหนึ่ง ให้อาตมาเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ นะ สามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง นะด้วยความรักและความห่วงใยที่เขามีให้ เมื่ออาตมาเห็นผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ยโยม ห่วงใยเรา เทคแคร์เราอ่ะ ดีขนาดนั้นแล้วก็ร้องไห้โยม อาตมาเชื่อใจผู้ใหญ่ท่านนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความรักและเคารพโยม เชื่อใจผู้ใหญ่ท่านนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือโอกาส นะไม่ปิดบังอำพราง เล่าเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย ให้ผู้ใหญ่ท่านนั้นฟัง ทุกอย่าง โยม หลังจากนั้นประมาณสามวัน โยม เรื่องราวของอาตมาเนี่ย นะที่เล่าให้ผู้ใหญ่ท่านนั้นฟังเนี่ยกลายเป็นเรื่องตลกขบขันในวงสนทนา ซึ่งคำมั่นสัญญาใดๆที่มีอยู่ นะความเมตตาใดๆที่มองเห็น นะ ว่า จะมีเพียงสองเดียว นะก็คือเรากับผู้ใหญ่ท่านนั้นรับรู้กันแค่นั้น จากไม่มีบุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นใดที่จะรู้เรื่องราวแห่งความทุกข์ของเรา ในเวลานั้น โยม สามวันหลังจากนั้นเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น นะถูกเอามาพูดถึง ในวงสนทนาอย่างกว้างขวาง ซึ่งแน่นอน เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้หลุด และอาตมาก็ไม่ได้พูด ให้ใครฟัง นอกจากผู้ใหญ่ท่านนั้น โยม ดังนั้นจึงสามารถกล่าวได้ทันทีว่า ผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ยเห็นความทุกข์ ของบุคคลอื่น เป็นเรื่องตลกแล้วก็ไม่จริงใจ มีหนำซ้ำก็คือหลอกให้เชื่อใจ โยม ด้วยการร้องไห้และโอบกอดด้วยความปรารถนาดี นะยกตัวเองเปรียบเสมือนพ่อของเรา นั่นคือความ ทำให้เชื่อใจเป็นหลุมพราง แต่อาศัยความที่ เป็นบุคคลที่ต้องบอกว่าไม่รู้จักประมาณในการพูดโยม ก็เลยทำให้มิตรภาพเนี่ยที่ควรจะมี มันถูกจางคลายหายไป นะเดิมทีอาตมาก็ ไม่รู้นะเอาจริงๆนี่เล่าให้โยมฟังว่าวาจาเนี่ยบางทีมันฆ่ามิตร เดิมทีอาตมาก็ไม่รู้ นะจนมีคนคนหนึ่ง มาทักอาตมาบอกว่า อาตมา ทำความผิดพลาดยิ่งใหญ่เกิดขึ้น นะ เสร็จอาตมาก็ถามบุคคลนั้นว่าไอ้สิ่งที่พูดถึงคืออะไร คนคนนั้นเป็นเพื่อนอาตมานะ โยมเป็นเพื่อนกัน เขาบอกว่าไม่ต้องมาทำไขสือ มีอะไรปกปิดปิดบังไว้ นะ อาตมาก็ทำมึนนะนะถามว่าเรื่องอะไรปกปิดอะไร เขาก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่าแล้วไปเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง บุคคลคนหนึ่งถามอาตมา อาตมาก็ยังตีมึนอยู่นะ นะเสร็จแล้ว บุคคลคนนั้นเนี่ยก็บอกอาตมาว่าใช้คำไม่สุภาพนะขออภัยนะบอกว่า มึงมันโง่ บอกมึงมันโง่เหรียญเนี่ยมันมีสองด้านเสมอ นะ เหรียญมันมีสองด้านเสมอแต่มึงกลับโง่เชื่อคำหลอกลวง รู้ไหม ว่าเรื่องราวที่มึงเล่า ให้เขาฟัง กลายเป็นเรื่องตลกในขณะที่เขาเล่าต่อท่ามกลาง ผู้คนอีกหลายคนในวงสนทนานั้น ประมาณ หกเจ็ด คนอยู่ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออ นะขึ้นชื่อว่าความลับเนี่ย หากแม้ว่า ไม่ใช่มีเพียงเราคนเดียว แต่มีคนอื่นที่เราเล่าให้ฟังสิ่งนั้นก็ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป ขึ้นชื่อว่าความลับหากแม้ว่ามันจะเป็นความลับเนี่ย มันก็จะต้องอยู่กับเราเพียงหนึ่งเดียวแต่เมื่อใดก็ตามที่มีบุคคลที่สอง รับรู้ในเรื่องราวเหล่านั้นนั่นไม่ใช่ความลับอีกต่อไป อาตมาได้บทเรียนจากเรื่องนี้พอสมควร นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงกล่าวว่าอาวุธที่ฆ่า นะมิตรได้เนี่ยคือวาจา ท่านผู้ฟังที่นั่งฟังอาตมาอยู่ บางครั้งอาตมาเชื่อว่าโยมใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ย มันมีความหลากหลายผู้คนก็หลากหลายเหมือนอาตมาใช้ชีวิตเป็นพระตอนนี้นะปัจจุบัน ชีวิตอาตมาภาพก็มีความหลากหลายเหมือนกันโยม นะ นี่แปลว่าอะไรคุณ คุณล่า นะตลอดเวลาโยมบอกกับเด็กๆว่าอย่าไว้ใจใครอย่างนี้ใช่ไหม อย่าไว้ใจคนด้วยอาตมาไม่แน่ใจว่าจะแปลแบบนี้ไหม นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีความหลากหลายโยม จริงๆเราต้องเป็นที่พึ่งให้ตัวเราเองนะ โดยยึดหลักพระธรรมคำสอนณปัจจุบันเนี่ยโยมพุทธเจ้าสอนหลักแห่งการปฏิบัติไว้มากมาย วิธีการแก้ปัญหาความทุกข์โยม นะ วิธีแก้ปัญหาความทุกข์พุทธเจ้าก็สอน นะวิธีการแก้ทุกข์ในหลักอริยสัจ มันคือหลักการบริหารจัดการชีวิตโยม นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย วิธีการแก้ปัญหาในเรื่องราวของความ ทุกข์เนี่ยพุทธเจ้าสอน ในหลักของอริยสัจญาติโยมทั้งหลาย แสดงว่าอาตมาแปลถูก นะแต่อาจจะ เกินเกินกว่ากึ่งหนึ่ง นะ ตกคำว่านอกจากพ่อแม่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องของความทุกข์เนี่ย จริงในหลักของอริยสัจเนี่ยเขาบอกว่าทุกข์มีไว้ให้กำหนดรู้ใช่ไหม ถ้าเรากำหนดรู้จากทุกข์ได้เนี่ยเราจะไม่ทุกข์จริงๆนะโยม รู้การเกิดของทุกข์ที่มีอยู่ นะรู้สาเหตุของความทุกข์ที่เป็นไป โยมรู้ถึงความดับ รู้ถึงข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับ แห่งทุกข์นั้น เพราะความทุกข์ที่มีอย่างมากมายเอาจริงๆนะโยม ใครก็แก้ให้เราไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้วบุคคลที่สองเนี่ยที่รับรู้เรื่องราวความทุกข์ของเราทุกคนเนี่ย เขาไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาความทุกข์ให้เรานะ เขาเพียงแค่เป็นผู้รับฟัง แล้วทำให้เราเบาใจมาทำให้เรามีความรู้สึกว่า เรามีเพื่อนเรามีมิตรเราไม่ได้โดดเดี่ยวโยม นะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคว้งคว้างต่างหาก แต่มันไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ปัญหา ที่เรียกว่าความทุกข์โอเคอาจจะได้คำแนะนำได้มุมมอง โยม แต่บางสิ่งบางอย่างนะ มันก็ โอเค นะ สาธุ ขอบคุณคุณล่านะ นะ เกิดอาตมาอ่านคอมเมนต์ไปด้วย นะคุณโยมเกษมสมบัติบอกอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เดี๋ยวจะจนใจเองใช่ไหม คนโบราณสอนไว้ ดังนั้นถ้าหากว่าท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธเนี่ยโยม ที่นั่งฟังอยู่ จริงเอาหลักของพุทธเจ้ามาใช้นี่นะโยมมันใช้ได้ประโยชน์ได้จริงเลยนะ คือทุกข์ที่มีมากมายจึงเราต้องลองทบทวนตัวเองก็ได้โยมในปัญหาความทุกข์ที่มีอยู่ คนที่แก้ความทุกข์ได้จริงๆไม่ใช่ใครอื่นเลยนะ ไม่เชื่อโยมลองทบทวนตัวเองได้ นะเราแก้ไขปัญหาความทุกข์ได้ด้วยความสามารถของเราล้วนๆเช่นเวลาโยมเป็นหนี้โยมไม่มีเงินใช้หนี้ ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปยืมคนอื่น จริงคนอื่นให้ยืมในเวลานั้นเนี่ยโยม ทุกข์มันอาจจะเบาบางลงแต่มันไม่ได้หมดไปนะ เราแค่เปลี่ยนเจ้าหนี้แค่นั้นเอง นะเปลี่ยนเจ้าหนี้สุดท้ายต่อให้เพื่อนสนิทที่สุดให้เรายืมเงินเพื่อไปใช้หนี้คนอื่นเราก็ต้องเอาเงินมาใช้เพื่อน ที่สนิทอยู่ดี มันก็คือความสามารถของเราอยู่ดีโยม มันแค่เปลี่ยนวิธีการแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นหากเราทบทวนเรื่องราวในชีวิตของตัวเราเนี่ยเราจะมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกปัญหาที่เกิดขึ้น เราเป็นผู้สร้าง แล้วก็เป็นผู้สลายมันด้วย ด้วยความสามารถของตัวเรา ไม่ว่าปัญหามันจะถาโถมมามากมายแค่ไหนถ้าเราลองพิจารณาดูจริงๆเนี่ยเราเป็นผู้สร้างปัญหา แล้วก็เป็นผู้ทำลายปัญหานั้นเช่นเดียวกัน ถ้าแก้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ยังต้องแบกต่อไปก่อนแต่เมื่อมีจังหวะมีโอกาสมี เวลาของมันที่เขาเรียกว่า timing ใช่ไหม มีเวลาของมันเนี่ยมันก็จะถูกแก้ ด้วยธรรมชาติโยมด้วยกาลเวลา ดังนั้นจึงบอกว่าวาจาเนี่ย เนี่ยอาวุธที่ฆ่ามิตรคือวาจา ทีนี้มิตรภาพบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ไว้สำหรับแก้ปัญหาโดยตรงหรอกโยมแต่ว่า มันเอามีไว้สำหรับช่วยในห้วงเวลาหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ ได้ หากแม้นว่าโยมเจอมิตรภาพที่ดี นะทางที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจงจริงใจต่อมิตรภาพนั้นแล้วก็รักษามันไว้ ให้ดีแล้วกัน เพราะมิตรภาพบางอย่างเมื่อมันสูญเสียไปแล้วเนี่ยโยม นะ เมื่อมันสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมอง เรียกอะไรอะ มองให้มันเหมือนเดิมได้ เหมือนคนคำเปรียบเทียบคนโบราณที่บอกว่าแก้วที่มันร้าวแล้วเนี่ย บางทีมันไม่สามารถที่จะทำให้ เป็นเหมือนเดิมได้ นะแม้อาตมาเองก็ได้เรียนรู้จากเรื่องราวของตนเองแบบนี้แหละโยม นึกถึงคำพูดของ เพื่อนคนหนึ่งที่บอกว่าอาตมาโง่ เหรียญเนี่ยมันมีสองด้านเสมอ แต่มึงกลับมองเพียงด้านเดียว หลังจากนั้นอาตมากลับมาทบทวนตัวเองโยม อาตมาจึงได้เข้าใจว่าเหรียญไม่ได้มีสองด้านหรอก แต่มันมีสามด้านต่างหาก โยม นะมันไม่ได้มีแค่สองด้าน มันไม่ได้มีด้านหัวกับด้านก้อยโยม แต่มันกลับมีด้านข้าง ที่เป็นสันของเหรียญอีกด้านหนึ่งต่างหาก แต่เพียงแค่เราไม่ได้มองพิจารณามันรายละเอียดของตัวสันมันก็มีลายของมัน เหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนฟันเฟือง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเริ่มเข้าใจ เราก็เริ่มมองมากขึ้น พิจารณามากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น ก็เกิดความเข้าใจเพิ่มขึ้น จนสุดท้ายเนี่ย แม้กระทั่งหันกลับไปมองคนที่เราเคยเชื่อใจ โยม ว่าเหตุไฉน จึงเป็นเช่นนั้น กลับได้คำตอบอย่างมากมายว่า เขาไม่ได้น่าเชื่อใจ ตั้งแต่แรก แล้วเขาก็ไม่ได้จริงใจกับใครตั้งแต่แรก เพียงแต่ว่าเราตกหลุมพราง ของเขาก็เท่านั้นเอง โยม นะเพราะฉะนั้นพอยิ่งมองยิ่งเห็นยิ่งพิจารณายิ่งสังเกตยิ่งรู้ว่าปลอม แต่ณเวลานั้นเนี่ยอาศัยความจริงใจไงโยม จึงปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างมองไม่เห็นความปลอมที่เกิดขึ้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เอาละญาติโยมทั้งหลายดูเวลาก็เวลาหมดแล้วเนี่ย นะอธิบายข้อเดียวยาวเลย นะ เอาเถอะโยม เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วกัน เนาะด้วยชีวิตของเราเอง นะ ส่วนเขาบอกว่าอาวุธที่สร้างมิตรก็คือน้ำใจอาวุธที่ไม่เคยทำร้ายใครคือเมตตาวันนี้ไม่ทันแล้วหมดเวลาซะก่อน เอาไว้ฟังโอกาสต่อๆไปแล้วกันจริงๆก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกสองข้อนี้มันก็ มองเห็นภาพอยู่ เนาะเอาละหมดเวลาท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร